เมื่อเพื่อนผมชวนเล่นเกม วาโรแรนต์ เป็นครั้งแรก และนี่คือสิ่งที่ผมทำ โอเค
โอ้
เดี๋ยวกูเปิดให้ Let's go
ดิวพยายามแฟดอย่าจะโดนหน้าเพื่อนเมื่อกี้มันโดนเพื่อนหมดเลย
อ๋อ โอเค โอเค
วินยิงทุกคนอ่ะ
โอเค โอเค I'm sorry I'm sorry ตึงตึง เอ้ย ผิด
ดิวเพื่อน
<laughs> ขอโทษเดี๋ยว
สว่าง
เป็นไรเปิดไฟอ่ะ
แฟดมึงอะไร
มึงรอกูดิ เดี๋ยวกูเปิด เดี๋ยวกูแฟนให้ โอเค มึงต้องรอกู มึงไปก่อน มันก็จะโดนอย่างนี้แหละ และในตอนนี้นะครับ เพื่อนผมเริ่มหัวร้อนแล้วครับทุกคน
ไม่มันแฟดเข้ามุมกำแพงได้อย่างเนี้ยสมมติเนี่ยสมมติมึงจะวิ่งเข้าใช่ไหมเนี่ยมึงแฟดเข้าทางนี้เนี่ยแล้วมึงก็เดินเข้าอย่างนี้
ไหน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 
get ปะ
ไหนแฟดไหนแฟด
ไม่ใช่เนี่ยถ้ามันกดคลิกซ้ายเนี่ยแฟดมันเข้าทางนี้เว้ยเออเข้าใจปะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แล้วมึงก็เดินเข้ามาแต่ถ้ามึงแฟดแบบอย่างเงี้ยมึงโยนเนี่ยโดนตัวเองด้วยโดนเพื่อนด้วย
อ๋อมันคือกูต้องเดินเข้าไปแล้วกูก็แฟดใช่ไหม
ไม่ใช่มึงต้องแฟดก่อนเดินมันต้องใช้หลบมุมกำแพงอ่ะ
อ่ะฮะ
เนี่ยอันเนี้ยสมมติเนี่ยทางขวาเนี่ยมึงจะเข้าใช่ไหม
<laughs> อ่ะไหนอ่ะ
มึงกดแฟดแล้วมึงคลิกขวา
อ่ะ อ่ะ
เนี่ยมึงเดินมาตรงนี้เออเดินไปอีกตรงนี้เพิ่งหันหน้าออกงี้
อ่ะไหนตรงไหน อ่ะเนี่ย อ่ะไหน
หันมาหากูหันหน้าออกทางนี้เห็นไหมแล้วคลิกขวาออกไปทางโน้นคลิกขวาลองคลิกขวาดู
อ่ะ
คลิกขวา